การแสดงชุดมิติแห่งศรัทธาบูชายันติเป็นการแสดงของทีมคณนาถซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของเยาวชนผู้มีใจรักวัฒนธรรมพร้อมจะเล่าเรื่องความเป็นไทยผ่านรากแท้ของวัฒนธรรมสองเชื้อชาติหยิบยกเอาพิธีกรรมความเชื่อความศรัทธาและของดีในอดีตจนถึงปัจจุบัน มาประยุกต์ใช้กับการแสดงจึงรวบรวมแนวคิดและเยาวชนนักสู้ทางวัฒนธรรมมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อนำเสนอภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ได้สืบสายถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์อุปถัมภกของศิลปินทุกแขนงและชาวไทยทุกหมู่เหล่า
หอม ดอกม่วงเทพรัตน์ พระเป็นชัด ร่มเกล้า
เอากันแล้วและชาวไทย
หอมมาซาเค พอลูกเลี้ยวเข้าไปเล
เอากันแล้วและอ้อมไกล
หอมคงสุราเลย คันใครเข้า มาในโรง
เอากันแล้วและน้องนา น้อมคันวันตาปกนิตาธิราชทรงพิลาศแจมประพัด นิรัตติเสย
ทรงพิลาเจมประพัดนิรัตติไสทรงพิลาเจมประพัด นิรัตติไส
ตามรอยบาทบิดตุเรศนู่นแลตัวเกตยส่องสว่างกลางใจ พระไทยชน
ส่องสว่างกลางใจพระไทยชนส่องสว่างกลางใจ พระไทยชน
โอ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  โอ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  วัฒนธรรมประเพณีคือศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ทรงดำรงสืบมาพระกนิษฐาของชาวไทย เชิงชั้นบรรพชนก่อนคิดค้นรักษา อนุรักษ์ภูมิปัญญาสิ่งมีค่าของไทยโอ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 มารวมร้อยดวงใจ เราเยาวชนสืบสานตั้งปณิธานยิ่งใหญ่ วัฒนธรรมเราก็รักอัตลักษณ์เราก็หวง วัฒนธรรมเราก็รักเอกลักษณ์ไทยก็ห่วง อยู่ใต้ร่มศรัทธาพระกนิษฐา ชาวไทย มารวมพลังกันไว้สมานใจเป็นหนึ่งให้รากเหง้าศิลป์ไทยฝังอยู่ใน วิญญาณ อยู่ใต้ร่มศรัทธาพระกนิษฐา ชาวไทย